ชีวาทอง แปลว่าพรือ ทองของชีวา มีทั้งราคา มีทั้งศักดิ์สิทธิ์ สำคัญนั่นชื่อ บอกเราว่าชื่อสำคัญนั่น สำคัญพรือล่ะชื่อมึง ชื่อทองก็ดี สำคัญ สำคัญ มันเป็นยังไงหรือครับพี่ทอง นั่นน่ะสิ เป็นยังไงหรือจ๊ะพี่ทอง สำคัญครับชื่อ แกมึงลองสังเกตเลยว่า ณ ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเรา ใครที่ว่าเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีบารมีมากกว่าเพื่อน ฮะ บอกมึงที กูว่าถ้าในประเทศไทยในปัจจุบันนี้คนที่มีบารมี มีบุญวาสนา มีอำนาจมากกว่าเพื่อนก็ไม่เคยเกินท่านประยุทธ์ แต่ระดับประเทศหมายความว่าท่านประยุทธ์ แต่ว่าแถวๆ นี้หมายความว่าแถวๆ นี้ แถวตามทางไปกระยลอม แถวปัดเดียวตรงนี้ แต่ว่าไม่มีใครเกินท่านสุเชษฐ์ <laughs> ท่านสุเชษฐ์ เกินพรือ ไม่เกินพรือ นู่นเลย เจอมาเลย กำลังแบบว่าแพ็คเตาเลย ทั้งฉลาม ทั้งเครื่องดื่มไม่พร้อมเลย ขอบคุณ ขอบคุณท่านสุเชษฐ์ นุชสมัยนะ ซื้อมาขึ้นบนที่บ้านโลโก้ ปลาที่ปอกกันกลอกแกลกกลอกแกลกแล้ว ขอบคุณครับ ชื่อนั้นสำคัญ ระดับประเทศต้องท่านประยุทธ์ มันเป็นยังไงหรือครับพี่ทอง มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมีครับ ชื่อมันเป็นยังไงเลยจ๊ะพี่ทอง ชื่อมันประกอบด้วยตัวที่เป็นอำนาจ เป็นวาสนา มีบุญบารมีประกอบอยู่ในอักษรแต่ละตัว กูบอกให้มึงรู้เนี่ย ประยุทธ์ มึงลองสะกดมาเลย ไม่เชื่อ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ปอปลา รอเรือ สระอา ประ ยอยักษ์ สระอุ ทอทหาร ธอธง ยุทธ ประยุทธ์ ปะ ยำรัวแรงบ่อย เที่ยวแปรบกู อย่ารัวเหมือนกับอาทิตย์ก็ตัดหญ้าก้อนหิน มันเด็กวันเย็นแล้วพอดี เลยพลาดกระตุกน้องเวียนนูตาแกงแอกไปแล้ววอน น้องเวียนนูเจียงว่าโตกมาแต่เดิน เลยเครื่องตัดหญ้าและลูกหินดีดใส่หน้าแข้งกวกตาหัวเข่าอยู่อ่ะ ทีนี้ก็มึงรัวกูเที่ยวถึงเครื่องตัดหญ้าปัดลูกหินในก้อนหินบ่อย ประยุทธ์ มึงสะกดมาเลยที่ประยุทธ์ ได้คนเลยกูบอกให้ดู ปอปลา ปกป้อง รอเรือ เอกราช สระอะ ประเทศชาติ ยอยักษ์ หยุดยั้ง สระอุ การทุจริต ทอทหาร การทะเลาะวิวาท ธอธง ก็ทำประชาธิปไตยให้สมบูรณ์เหมือนกับที่สุเทพว่านั่นเลยแก <laughs> แล้วเหมือนกับสุเทพว่าหรือ เอาเหมือนกับเบ้าเดียวกัน เว้นแล้วถ้าว่าไม่ใช่สุเทพ ประยุทธ์จะได้เป็นแล้วนายก แต่ตอนนี้พอดีทีมเสื้อแดงเกลียดทั้งหน้าไปเลยกับสุเทพ อ๋อ จริง หมดจริงกันแล้วนะ ถึงทีนี้ชื่อมึงอะที่ไม่เอา ทอง ใช่ที่ไม่เอา อ๋อ กูไม่เอาชื่อทอง มันเป็นยังไงหรือครับพี่ทอง ชื่อทองมันก็ดีอยู่แล้ว นั่นน่ะสิพี่ทอง ชื่อทองมีความหมาย มีราคามากด้วย ไม่เอาครับ ชื่อทอง ไม่ใช่เป็นมงคลเท่าใด ไหนมึงลองสะกดมาเลยที่ชื่อมึง ท อง แต่คนมาเลยดิ ต่อทหาร ทุเรศ โอ้ อ่าง อุบาทว์ เจ็ดแม่ง เอา ไม้เงินจนแก๊กแก๊ก สรุป ทุเรศ อุบาทว์ ไม้เงินจนแก๊กแก๊ก เจ็ดนี่แต่งตายโหงเดี๋ยวนี้ บ้าๆ แล้วเบอร์ชื่อมึงไม่เอาแล้ว แต่มึงบอกว่าไม่เอาเลย จริง กูไม่เอาจริงเลย จริง แล้วกูเปลี่ยนเป็นสีวัดทอง มึงแลกูดิ แลกูแก่กว่าบ้าน แลกูดิ กับมึงนี่จดมาเลยดิ แก้ว สระแอ แก วอ แก้ว โต แก้ว สะกดมาเลยดิ แก้ว สระแง แก นี่ อ๋อ กอไก่ ก๊อกก๊อก วอแหวน แวววับวับ ปะ สรุปแกก๊อกก๊อก แวววับวับ ไม้เส้นเดียว อ้อ ความสำคัญจริง พอที่ชื่อกันแล้ว มันต้องว่าพอจริงกันแล้ว มันอะไรเลยครับพี่ทอง นั่นแหละครับ ผมบอกให้รู้ว่าชื่อนั้นมีบุญอำนาจวาสนาครับ เหมือนผมนี่ต้องก็ได้แก้วเปล่าครับ แลชื่อท่านประยุทธ์เป็นต้นครับ ทุกอย่างทุกตัวอักษรหมายความว่าประกอบด้วยอำนาจวาสนา มีบุญบารมีครบอยู่ในชื่อทุกตัวอักษร ทีนี้ เรื่องการแสดงของเรามันเป็นไงบ้างจ๊ะพี่ทอง เรื่องการแสดงครับ นั่นน่ะสิพี่ทอง การแสดงเป็นยังไงบ้าง การแสดงในปัจจุบันนี้เรามาแสดงอยู่ที่นี่ 3 เดือนหวา มาแสดงอยู่ 3 เดือนหวา การแสดงไม่มีปัญหาแต่ประการใด คนเข้ามาชมการแสดงมากทุกคืน คิดว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วไม่ก็พอได้ซื้อกันเลยกับข้าว ทำไปการแสดงอยู่ที่นี่ และทีนี้ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับ คือการแสดงที่ว่าเรามาอยู่ที่นี่หลายปี หลายเดือน มันเกิดการซ้ำซาก พอการแสดงซ้ำซากทำให้ประชาชนก็เบื่อหน่าย ทีนี้พอคนเบื่อหน่าย ทีนี้ทำให้ประชาชนคนที่มาชมการแสดงเริ่มจะน้อยลง และทีนี้เราจะทำยังไงเลยครับพี่ทอง นั่นน่ะสิ เราจะทำยังไงเลยจ๊ะพี่ทอง เปลี่ยนแปลงรูปแบบการแสดงใหม่เหรอ ทำพรือแล้วรูปแบบการแสดงใหม่ ทำยังไงเลยครับพี่ทอง รูปแบบการแสดงใหม่ เริ่มหมายความว่าให้มันเป็นไปตามสเต็ป สเต็ปครับ เป็นสเต็ปยังไงเลยจ๊ะ เริ่มจากแต่ว่าเหมือนสมัยก่อนเด ทุกๆ คืนที่เรามาแสดง น้องอุไรออกมาจากด้านหน้าเวที ตอนนี้น้องก่อนน้องอุไรจะออก เราโบเรามาร้องเพลง แต่ถ้าเกิดแสดงละคร น้องอุไรออกร้องสามเพลงจบ ประชาชนเบื่อ แล้วทีนี้จะทำยังไงเลยครับพี่ทอง เปลี่ยนเป็นสเต็ป ทำพรือแล้วเป็นสเต็ป เอาทั้งเพลง ทั้งหนังลุง ทั้งโนรา ลิเก ป่า ร้องแหง เอามารวมกันหมดเลย เอามารวมกันแบบไหนครับพี่ทอง เอาพันนี้ครับ เห็นตัวบรถไว้ตอนแรกหัวค่ำ ทีนี้ เราจะร้องเพลง ทีนี้เราก็ต้องขึ้นด้วยเพลงที่ช้าๆ ก่อน ขึ้นเพลงช้าก่อนนะครับ อันแล้วครับ ไอ้ไม่ไปเป็นแบบสเต็ป สเต็ป เห็นสมมุติว่าเหมือนกับว่าเราจะติดเครื่องรถยนต์วันนี้ จะไปกับเสียง บอกเครื่องติดขึ้นแล้ว พอเครื่องติดปั๊บ ก่อนที่ว่าจะเร่งเครื่องให้เต็มที่ เราก็เริ่มค่อยๆ เข้าเกียร์ 1 ก่อน เข้าเกียร์ 1 ก่อน เพลงก็เหมือนกัน การแสดงด้านหน้าเวที เราจะเริ่มด้วยช้าๆ ก่อน ทำยังไงเลยครับพี่ทอง พันนี้ครับ สมมติขึ้นด้วยเพลงช้าก่อนครับ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจสาว หลายปีผ่านไป ไม่ยินข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสภิณ หลงคอยเดียวดาย ไม่จดหมายมาบ้าง ช่างใจหิน คำพันจากใจตอนไกลสิ้น เมื่อกฐินทุ่งกระโจมทอง เยี่ยมครับพี่ทอง ใช้ได้พี่ทอง โอ้ ผ่านนะทอง นี่คืออะไรครับพี่ทอง นี่เกียร์ 1 กับเกียร์ 1 กับเกียร์ 1 ทีนี้พอเกียร์ 1 ผ่านเรียบร้อยแล้ว ถึงทีนี้ขึ้นด้วยเกียร์ 2 เกียร์ 2 นี่ทำยังไงเลยครับพี่ทอง จังหวะรำวง เอา จังหวะรำวง เราชาวดินมันจน รักคงหมองหม่น หากเธอไม่เห็นใจ มองดูแลดาวเดือนทีไร สวยงามจับใจ อยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเก้อ ค่ำคืนและจะนอนละเมอ ค่ำคืนและจะนอนละเมอ เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ อันเกียร์ไรทอง เกียร์ 2 เกียร์ 2 ขึ้นรำวง ทีนี้เกียร์ 3 เกียร์ 3 รำวงกันแล้ว เร็วกว่านี้หยด เร็วกว่านี้ รำวง โทรมาทุกคืน รักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำ ช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครลืมใครแน่ ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปี ดูทีมาใจดำ ใจดำเหมือนดิน โยพินและมายีมายำ เทวดาช่วยด้วย น้องสำรวยลืมคำ เกียร์ไหนนะครับพี่ทอง เกียร์ 3 ครับ เกียร์ 3 โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เกียร์ 3 ทีนี้พอจบเกียร์ 3 จบเกียร์ 3 เกียร์ 4 ครับ เกียร์ 4 นี่เราเปลี่ยนมาเป็นจ๊ะจ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ เพลงไรคิดถึงบ้านเกิด สายลมโบกพลิ้ว โบกพลิ้ว พัดปลิวละล่อง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ 3,000 ที่ละนั้น ฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำ สวยงามสง่า หลวงปู่เปี้ยนหมี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ 3,000 โอ้ ใช้ได้พอดี กูกำลังหรอยพอดี มึงหยุดแก อ๋อ เดี๋ยวก่อน ก็ร้องตอนเล็ก แต่ก็แปลสิ ตอนเล็กก็ร้องสิ อันเกียร์ไรเดี๋ยว เกียร์ 4 อ๋อ เกียร์ 4 แล้ว เกียร์ 5 ทีนี้เกียร์ 5 เกียร์ 5 เพลงไร จ๊ะจ๊ะจ๊ะกัน ผู้หญิงหน้าเงินที่วัวมาก่อน ชื่นใจไหมจ๊ะ เขาว่าจะมาขอ เดินละแม่เดินหัวเราะ นี่ละหนอ ผู้หญิงหน้าเงินละ ใหม่ๆ หน้าตาจิ้มๆ รักเก่ามันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงิน ก็จนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้ วัวไปก่อน เดี๋ยวเราก็เอาตัวถ้าได้กินตัวกับลูก โอ้ ปาด ปาด เกียร์ไร เกียร์ไร เกียร์ 5 เกียร์ 5 แล้วอะไรแก ถึงทีนี้พอจบแต่เพลง มันทำยังไงอีกนะครับพี่ทอง นั่นน่ะสิ ทำยังไงอีกนี่จ๊ะพี่ทอง หลบมาติดศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินพื้นบ้านกับร้องแหง กับร้องแหง ทำพรือแล้วร้องแหง ร้องแหงก็เราเริ่มจากลาหูช้าๆ ก่อนเลยอะ ร้องแหง ตันยง ตันยงนะยงไรละน้อง มีต้นเร ยังต้นเร อันเดย ยังตันเร บังไปไม่รอด อย่าแล้วเด ประตูกะเด น้ำตาประดูยง ตาประดูยง กอดตะกาวสักวักจะคิดถึงคนรัก ลืมไม่ลง ลืมไม่ลง อันเดย ลืมไม่ลง ถูกเดน้ำตาประดูยง บังกินข้าวไม่ลงสักคำเดียว ว้า อันนี้ศิลปินพื้นบ้าน เกียร์อะไร เกียร์ 1 เกียร์ 1 ต่อไปเกียร์ 2 เกียร์ 2 เร็วกว่านิดนึง เร็วกว่านี้ครับพี่ทองครับ เพลงอะไรครับ จังหวะครับ จังหวะ ภาษาเราเองก็เรียกว่าลาหูครับ ลาหู ลาหูเป็นยังไงหรือจ๊ะพี่ทอง จังหวะนี่ครับ จังหวะ แต่ภาษาเราเองเรียกว่าลาหู ถ้อยคำเร็วไป แลบุหงาตันหยง แลยงแลสวยหนอ ยังมีต้นไกลเจ้าเจ้า แลบุหงาตันหยง สวยหนอ ยังมีต้นไกล คืนนี้นะน้องนอนไหน ป้าบังนะเยยไปนอนด้วยน้องเอ๋ย น้อยน้อยน้อย น้อย น้อย ไม่ได้นอนกลาง นอนกลางแล้วก็น้องแก้นด้วย ถ้าไม่ได้นอนกลาง ให้นอนกลางก็น้องแก้นด้วย นาใหญ่นะไปนอนด้วย ให้พอได้อมไปเดียวกันเดียวเอ๋ย น้อย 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 นั่นเกียร์อะไร ต้องเกียร์ 2 ต่อไป ต่อไปขึ้นเกียร์ 3 เกียร์ 3 ว่าพรือ เกียร์ 3 เร็วนิดนึง ยางอง อะไรหรือครับพี่ทอง ยางองครับ ยางองมาทีละมาทียางอง มาทียางอง ลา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 เล ปลูกเอ่ยปลูกรักบังปลูกเอาไว้ใต้ต้นยานัด ขี้ออกยานัด เตอต้นยานัด ขี้แตดยานัด ก็ตามน้องปั๊มดัด ดูเรากับวัดน้องนัดใน ยางองมาทีละมาทียางอง มาทียางอง ลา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 เล นิจจาดำแรกน้องจะเป็นแขกหรือว่าเป็นไทย ไอ้ยาเป็น หรือว่าเป็นไทย ไอ้ยาเป็นไทย ดูเรากับวัดน้องนัดใน ถ้าน้องเป็นไทยได้กินหมู ยางองมาทีละมาทียางอง มาทียางอง ลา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 เล ผ่าน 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 ต้องกับโรงแรมขึ้นละอูยางอง ท่านประธานสภามาเลย อย่าลืมทำตามสัญญา ต่อเดี๋ยวบอกกันว่าเกี่ยวแรกว่าพรือ พอหมดแล้ว หมดแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเด้อ ที่ขอบใจที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าหนมจากหมด นั้นเป็นการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้าน นั่งลุงกันแต่ใกล้หนมจาก ต่อไปเกียร์ไรล่ะทอง เกียร์ 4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  นี่หมายความว่าเร็วกว่านิดแล้ว มันเป็นยังไงหรือจ๊ะพี่ทอง เราอูดัวครับ เราอูดัว อะไรเลยครับพี่ทอง ดัวครับ ดัว มันดัวอะไร ดัวปลิดครับ ดัวปลิด ดัวปลิด จังหวะนี้ครับ จังหวะเราเอง ดัวปลิด ถูกฮะ ตันยงยงแลด้วยหนอ ด้วยหนอ ยังมีต้นโหนด จริงไหมเล่า ตาดำหนอปากแดงเวย ยังมีต้นโหนด จูงได้แม่อร่อยโยด โหนดเออไม่แคล้ว ด้วยหนอด้วยตาหอ โหนดเออไม่แคล้ว ด้วยหนอด้วยตาหอ เป็นเรือแคล้วมัดเบอร์น้องเป็นดาด ด้วยหนอไม่แคล้วดินสอ จริงไหมเล่า ตาดำหนอปากแดงเวย ไม่แคล้วดินสอ เป็นที่มาแล้วไม่แคล้วบ่อ เป็นน้องผมหมอ ด้วยหนอไม่แคล้วบัง เป็นน้องผมหมอ ด้วยหนอไม่แคล้วบัง ไอ้ไรก็ เกียร์ไร เกียร์ 4 จังหวะดัวปลิด โอ้ ปัน ปัน ดัวปลิดจังหวะนี้ ถ้าว่าเป็นเพลงนัวอะไร มาดูจังหวะอะไร แตงโก้ของไม่ใช่ ต่อไปเกียร์ 5 เกียร์ 5 หมดอะไรกู เฮ้ย เสียงแรง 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 เกียร์ 5 ขึ้นเลย ทำไม ทำพรือเราอย่างเกียร์ ลบไปที่โนรา แล้วเราครูหมอโนรา ลานโนราเป็นเบนแล้วที่หนังดารุ่งแกจีกิบ คู่กันไว้กับลานโนรา เราจ้องเกียร์ จ้องเกียร์ จ้องอิง จ้องอิง ทำพรือทีนี้ มึงว่า ถ้ามึงทำหน้าที่รำโนรา ป่ะ ให้กูรำโนรา นี่ถ้าเราคืนนี้เรามาเล่นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ตายายครูหมอหนัง ครูหมอโนรา เล่นให้ครบ ลิเกพาเราแห้งแล้ว แต่เดี๋ยวหนังเล่นอยู่แล้ว เล่นโนรา ไหว้พ่อแม่ตายายครูหมอหนัง แล้วถวายตายายครูหมอโนรา จากนั้น กำไม่พรือกูเผื่อให้พ่อแม่ตายายบายใจ <coughs> จัดการตรงนั้น ตามไปเลย องค์นับเราใส่ข้าว อ้างงใส่ข้าว ถือรอบเข้า เสร็จแล้วพอรอบถือเรียบร้อย โนราก่อนจะออกด้านหน้าเวที เล่นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ตายายโนรา ว่าหลังจากสองคำก่อนตรงนะ บายบาย เอาตาเลย ว้าว กลับ 2 โมงก่อนเจ้านะ ตามบายเลย 10 นิ้วประนมนะบังคมไหว้ 10 นิ้วประนมนะบังคมไหว้ ไหว้ลุง